เคยเห็นใบนำคีไหม เคยเห็นใบนำคีไหมหลายท่านเคยเห็นนะคะ ใบนำคีคือหน้าตาน้องตัดเราในนี้มีใบนำคีไหมลูกอ๋อมันจะมีในเรื่องของการเขียนรายละเอียดสินค้าเอาไว้นะคะแล้วไปให้เจ้าหน้าที่นะคะช่วยคีย์ให้ นะคะ หรือคีย์ข้อมูลให้นะคะตรงนั้นเรียกว่าใบนำคี ไม่เป็นไรเดี๋ยวในช่วงระหว่างพักเดี๋ยวเราค่อยหาอ่ะช่องทางที่2มอบหมายนี่ไงวันนี้มาเรียนแล้วเจ้าของของบอกว่าฉันทำเองไม่เป็นเหมือนพี่เนี่ย มอบหมายใครมอบหมายให้ตัวแทนออกของมอบหมายให้คนผ่านพิธีการนะคะไปช่วยจัดการให้นะคะก็คือมอบให้ตัวแทนออกของหรือ Custom Broker เป็นผู้ตัวแทนในการนำของเข้าและส่งออกให้เรานะคะไปลงทะเบียน 3ให้ Counter Service เมื่อกี้นะคะทันไหมฟุกนะ Counter Service เป็นผู้ส่งข้อมูลให้กับเรา ส่งข้อมูลเยอะแยะเลยเข้าไปกรมศุลกากรด้านขวามือเขาเรียกว่าอาคาร8จะมี Counter Service หรือท่าที่ต่างๆนะคะก็จะมีการบริการ Counter Service ให้กับท่านในการส่งข้อมูลเพราะฉะนั้นพี่ไม่รู้ snake snake fish fish นะคะไม่รู้อะไรสักอย่างเดินไปหา Counter Service เขาก็จัดการส่งข้อมูลให้กับท่านต่อไปช่องทางที่4ยื่นแบบรายละเอียดนี่ไงใบนำคีที่พี่บอกนะคะใบนำคีเอาเอกสารทั้งหมดไปบอกท่านคะเจ้าหน้าที่คะนะคะช่วยคีย์ข้อมูลให้หน่อยมันก็จะมีน้องนะคะรับคีย์ข้อมูลให้กับท่านนะคะตรงนี้น่าจะมีค่าธรรมเนียมในการใบนำคีนะคะพี่